สวัสดีครับ ก็มาอยู่ในช่องของผม Mc-night นะฮะ วันนี้ก็จะมาทำอีเวนต์วันวาเลนไทน์นะครับ ก็มาคุยกับ จี เอ็ม ไนน์ ได้เลยนะฮะ พูดคุย อีเวนต์วันวาเลนไทน์นะฮะ อ่า เข้าไป เราก็จะมาคุยกับผู้หญิงนะ มิเกลนะฮะ พูดคุยไปเลยนะ คุณคือใคร อ่า ก็บ้าบ้าบ้าไป แล้วก็ช่วยประสงค์ให้นะฮะ รับตัวนี้ แล้วฝากจะลกช็อกโกแลตแทนใจนะฮะ ก็ไปเลย ไปชั้นสิบนะฮะ ไปตีบอส จะตัดหรือเปล่าวะอ่ะ ก็เดินตามนี้ ซ้ายมั่ง อ้อม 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 มันพวกนี้น่าจะดรอปของทำอย่างต่างๆนะฮะ พวกวูฟเอีย อะไรหลายๆอย่างนะฮะ ผมก็ไม่รู้นะฮะ วูฟเอียน่าจะแลกเอานะฮะ ในบอสนะฮะ ตีบอสแล้วก็เอาขยะสองไปแลกแล้วมั้ง จำไม่ได้นะฮะผมไปลองเล่นมาแล้วก็โอเคอะ มีสิบชั้นแล้วฮะ ชั้นสุดท้ายผมไม่รู้ว่ามีอะไร เพราะผมไปตอนแรกยังไม่ได้รับ quest ไปเลย เดินไปเพียวๆเลยนะ ก็น่าจะรับ quest น่าจะ น่าจะเปิดห้องสุดท้ายนะ ตามเขาไปนะฮะ ผมก็ไม่รู้ทาง ไปลง สามสี่ รอบเลยนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะ เราทำหน้าที่ตามนะฮะ ก็มาถึงชั้นที่ห้านะ ก็จะเจอเอริก ดอกหินด้วยนะฮะตัวนี้ หินก็กากมั้งหิน มีเป็นของเราเอล เราต้องเอาช็อกโกแลตไปให้รอเอลนะฮะ ไม่ใช่เอริก ไอ้นี่จะมาแย่งนะฮะ เปลี่ยนของพร้อมสู้ก่อน มา ไอเอริก มึงจะแย่งช็อกโกแลตกูเหรอ มา ปรับแค่นี้พอแหละ ว่าไงเอริก นี่ นี่ เอริก เอริก ตายไปแล้ว ง่ายยังวะ ก็ไปได้ต่อ เอริกตายแล้วก็เดินตามพวกนี้ไป จึ๊บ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 มันต้องเผากล่องไม่ใช่เหรอ เนี่ยเราต้องเอาอันนี้ไปเผากล่องนะครับ นี่วัตถุที่กำลังลุกไหม้นะฮะ เดินเลี้ยวไปทางซ้ายก็เห็นเลย ปึ๊บ เราก็เดินไปทางนี้ อ่า แล้วเราก็เผากล่องนะฮะ วาบ ไหม้ไปดิ นะฮะ ไหม้แล้ว ไปต่อไปต่อนะ ไปต่อ เราก็เข้าตรงนี้เลยนะ ชั้นที่เจ็ด ซ้ายขวาดิ อ่ะ ซ้ายดีกว่า เผากล่องอีกหรือเปล่านะ อ่า เผากล่องนะฮะ ไปเผากล่องอีกแล้วอ่ะ ไปเผากล่อง เผากล่อง เผากล่อง ว้าบ ไม่ ไป ไปต่อ ปึ๊บ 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 เอาไม่สนกับมอนนะฮะ ตีบอสอย่างเดียว จังหวะนี้ เราสนแค่บอสนะฮะ เราไปหาลาเอลนะฮะ อะไรโดดไปไหนเนี่ย อ่ะ ไป บูบ โอเค อ่ะ เดินไปทางนี้ดีกว่า โล่งดีเหมือนจะง่ายนะครับ แต่มันก็ง่ายจริงๆอะไรเนี่ย <laughs> อ่ะ ปึ๊บปึ๊บ เดินอ้อมทำไมเนี่ย ชั้นที่เก้านะฮะ ทางไหนเอ่ย ทางนี้น่าจะไม่ใช่นะตันไว้อยู่ ก็ไปทางนี้นะ ปึ๊บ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  ชั้นนี้ทำอะไรวะ เอากองตัน What มันให้ผมทำอะไรเนี่ย ฮัลโหล เฮ้ย ไปไม่ได้ ทางนี้ก็ได้อะ เราหลงเลยนะฮะ ก็เดินไกลหน่อยๆนะครับผม อ่ะ เดินไป อ๋อ เห็นแล้ว ให้โดดไปนะฮะ ถึงว่าหลงทาง ขอเลี้ยวเข้าซอยนี่เลยนะ อ่า เห็นทางละ เข้าไปเลย ถึงแล้ว ในที่สุดชั้นที่สิบ หัวใจมาเต็มเลย เนี่ยตัวที่เราเอาของมาส่งนะครับ ไอ้นี่เขาเข้าใจผิดว่าเอามาจัดการ ของที่มิเกลเอามาให้นะ เอ๊ะ ไปยังไงวะ จะเข้าไงเนี่ย จะต้องไปไหน แล้วเราก็ ต้องกลับไปหานะฮะ หา หาอะไรวะ หามิเกลนะฮะ โอ้ย เมื่อยเดินจัง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอตีบอสก่อน มาทั้งทีต้องตีหน่อย เออ ไหนดูได้โหดแค่ไหน โอ้ โหดโหดโอ้ย อี บอสโหดมาก แล้วเราจะไปข้างหลังได้ไงฮะ แล้วเราต้องทำ quest เสร็จ เออ น่าจะประมาณนั้น ก็ กลับไปหา ไปหามิเกลนะครับ ว่าจะมันให้ทำอะไร อ่ะ เราก็มาอยู่กับโลโคโค่แล้ว มิเกลอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อยู่ในอีเวนต์ ลืม ไป อืม เข้าอีเวนต์ใหม่ โอ้วาเลนไทน์ เข้าไป นะ มิเกล มาแล้ว ก็มาคุยกับมิเกล
แต้ม ตัวนี้รับอย่าง
ก็ไป คุย คุยไป อ่า เอาเมื่อกี้ไม่อ่านเลย เวรเลย แล้วกูได้อะไรเนี่ย What อ๋อ โกโก้ ขอบคุณ อ๋อ เดี๋ยวนะ เราจะไปแลกของที่ไหนอะ What What the fuck เดี๋ยวนะ อ๋อ รับ quest ต่อ เออ ตอนแรกเรารับไม่มีใช่ปะ ทีนี้มันได้ใหม่ละ เออ อ๋อ ผมรู้แล้ว ให้ไปรอบแรกแล้วก็มาอีกรอบนะฮะ ช่วยดันหาสอนหน่อย เออ ช่วยมาหน่อย เราใจดีเราต้องช่วย ไป จะไปยังไงเนี่ย เราก็ต้องไปที่ชั้นสิบนะฮะ โอ้ย ไปอีกแล้ว เดี๋ยวขอตัดคลิปไปเลยนะฮะ เอาละฮะ ก็ได้ถึงชั้นที่ห้าแล้วนะครับ ก็ยังไม่เจอสอนของ สอนของอะไรวะ สอนของ ฟิลลิสนะฮะ ดันสอนหายไป ก็มาถึงเอริก มันมีให้ quest ให้รับด้วยนะ ไฟลิสยาคืออะไรก็ ถามดูนะฮะ น่าสนุกดีนะ อ๋อให้หาของนะน่าจะตีตามมอนนะฮะ ก็อย่าเพิ่งหาเลย เดี๋ยวค่อยมาทำนะฮะ ก็ไปกันต่อ หาสอนของฟิวนี่ฮะ ก็ไปอีก อ่ะเก็บไฟก่อน เดี๋ยวขอตัดคลิปไปเลยนะฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เอาละฮะ เราก็มาถึงชั้นที่สิบแล้วนะครับ อืม เราจะเข้าไปได้ไหม อ้าว ไม่ได้อีก แล้วกูมาทำไมเนี่ย โอ้โห มันไปไหนวะ มันต้องมีวิธีเข้าไปเด้ ทำไงวะ ตีเราเอวอะ ได้กูตีมึงก็ได้ นี่ นี่ เออ ของเต็ม เอาอะไรออกวะ ช็อกโกแลต อ่ะ สมบัติข้ามปีเนี่ยหรอวะ เออ เดี๋ยวนะ ตอนเราต้องทำ quest ให้ได้นะฮะ แต่เราไม่รู้เลยว่า มันไปหาที่ไหนของของมันนะฮะ โอ้ ให้ตายเถอะ เราจะไปที่ไหนวะเนี่ย เนี่ย เขาทำไมเดินทะลุไปตรงนู้นได้ โอ้ อะไรวะเนี่ย ทำไมเขาไปได้แล้วผมไปไม่ได้เนี่ย คือต้องให้ให้ผมหาของอะไร ชั้นไหนยังไง ก็ไม่บอกนะ ในสถานีตัดงานนะ โอ้ ต้องเดินกลับเลยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวขอตัดคลิปนะ ไปสำรวจก่อน <laughs> ให้เรามารอบแรก มัน มันมาปุ๊บ มันไม่คุยกับไอ้นี่เลย แล้วทำไมเรามารอบสอง ลองเดินดูใหม่อีก ก็มาเจอเลยฮะ ผมถึงกับเปิดสมุดใช้สปีดนะฮะ แล้วมาดูกัน ไปหาสอนของมันที่ไหนนะฮะ เออ ดู จะให้ไปไหนนะ อ่าไปไปไอ้นายพรานไปเลย ผมเลยคิดว่าแกล้งไอ้หมาน่าเกลียดนั่นซะหน่อยเออ ดูเหมือนจะน่าถือว่าแปลกเราไม่ค่อยกับมันสักเท่าไหร่นั่นคือ ให้เราเอว คิดจะทำอันตรายมนุษย์ไม่ใช่สิ ต้องเป็นเทพสินะใครจะกล้าต้องรีบกลับมาให้เร็วที่สุด ให้ความร่วมมือดีกว่า อ่ะสนับสนุนหน่อย ไปล่าหมาป่านะฮะ นี่ก็มา โอ้โหอันนี้เดินตามเรามานะฮะ ตามไม่ทันเราวิ่งไป ไปดินายพราน นี่ไปกันต่อเถอะ อ่า เดี๋ยวขอตัดไปชั้นสิบเลยนะครับผม โอเคนะฮะวันนี้เราก็มาถึงชั้นสิบเรียบร้อยนะฮะวันนี้เลยนะฮะ ก็ อ่ะเออเจอไอ้หมาอีกแล้ว นะคราวนี้ quest เริ่มได้แล้ว นี่หมานี่มันก็ใจดีอยู่แฮะ โอ้ นี่เราช่วยผิดคนหรือยังไงวะเนี่ย อืม อ๋อมีการคิดอีก นี่มีชมหมาป่า เราใจข้าสุดๆไปเลย <laughs> เป็นอะไรหรือเปล่า <laughs> โอ้มันเป็นสัตว์เลี้ยงตัวโปรดของข้าเฮ้ย <laughs> ไม่ดีกว่าเกรงใจ <laughs> แค่นี้เองเกรงใจทำไม แหมจะตูดขี้อายซะด้วย <laughs> จึบ <laughs> ยิงตูดฝา ยังไงต่อ จะตูดไปกับข้าแล้ว เออ โอ้ อีนี่เลวชิบหาย แม่งทำมนต์เสน่ห์ใส่ลาเอลกู หมากูอย่ายุ่งโอ้โห มึงตายแน่กูจะฆ่ามึง มิเกลมาแล้ว เมียน้อยนะมาแล้วเมียน้อย กับเมียหลวง <laughs> เออตีกันนะตบกันเลย เมื่อไหร่จะได้ตบกันเนี่ย เร็ว เราจะได้ตี เราเอลหรือเปล่า เอา ไปไหนเนี่ย เราเอล หุย บีเตอร์ไอ้เหี้ยบอดี้โอ้โห อย่างกับ ไอ้อะไรในอีรูน่าเอ้ยไม่ใช่ดิใน เอส โอ เอส อะ เอส เอ โอ เออ เอส โอ เอส อะไรเนี่ย ไอ้ตัวนั้นนะ พูดผิด มาขอจัดมันสักดอกหน่อย ดูได้โหดแค่ไหนอย่างกับเมโดน่าเนี่ย เออ เออสามที อืมไป แค่นี้เองเหรอ เออช็อกโกแลตขอบคุณ ไปหาเราเอลต่อ เอายัง เราต้องไปข้างหลังมันต้องไปข้างหลังได้ดิ ไหนก็เข้ามาแล้วตีเถอะ นี่ งง บางทีก็งง quest นี่เหมือนกันนะฮะ นี่ไงเราไปได้แล้วเออ สู้โอ้สู้กับบอส สู้กับบอสแล้วไปไหนต่อ ก็หมดแล้วนี่ เราไปไหนต่อไปหามิเกลเหรอ ใช่ไหม น่าจะกลับไปหามิเกลนะครับผม ผมคิดว่างั้นนะ มันหมาโดนลักพาตัวไปใช่ปะเราก็ต้องกลับไปหามิเกล อ่ะ ไปวันนี้เดินสามสี่รอบเลยนะ ขออย่าสิ้นหวังเถอะ เออใช่แล้ว quest เริ่มต่อจากมิเกล